อริยวัตถิ or อารยวัตถิ five อริยวัตถิ วัตถิ วัตถิแปลว่าความเจริญ อริยะแปลว่าประเสริฐ หรืออารยวัตถิ five วัตถิก็แปลว่าความเจริญ อารยะก็หมายถึงความประเสริฐห้าประการ หลักความเจริญอันประเสริฐของชีวิตมนุษย์มีอยู่ห้าประการ And the noble growth or development of civilized or righteous factors in society. Ariyavati is one of the Dharma principles in Buddhism. ความเจริญอันประเสริฐหรือการพัฒนาแห่งความเจริญศรีวิไลรุ่งเรือง หรือ righteous นะความถูกต้องในพระพุทธศาสนานะความถูกต้องในพุทธศาสนา หรือ factor in society หรือความความเจริญที่เป็นปัจจัยในสังคม อริยวัตถิ is one of the Dharma principle เพราะฉะนั้นหลักธรรมอริยวัตรนั้นจึงเป็นหลักธรรมประการหนึ่งในพระพุทธศาสนา and regarded as the most important และถือว่าเป็นนะเป็นหลักสำคัญนะ aspect เป็นหลักหรือแง่คิดที่สำคัญ in terms of social practice นะในแง่ของการปฏิบัติทางสังคม to the world นะต่อโลกนะต่อโลกของเราต่อชีวิตของเรา The world in this meaning นะ is โลกในที่นี้มีความหมายว่านะ is also all human being and living thing คือสิ่งมีชีวิตและมวลมนุษย์ทั้งหลาย ถือว่าเป็นโลก This Dhamma teaching กับคำสอนนี้นะหลักคำสอนนี้ affects to civilization นะมีผลต่อความรุ่งเรืองของอารยชนนะอารยชนก็ได้อารยธรรมของเรา of our life นะในชีวิตของเรา in society firmly ทำให้สังคมนั้นอยู่มั่นคงได้ There are there are all five features ซึ่งก็มีอยู่ ห้า ลักษณะ หรือว่า ห้า ประการนะ feature แปลว่าลักษณะ as follow ดังต่อไปนี้นะ as follow ดังต่อไปนี้ one ศรัทธาศรัทธา faith or confidence faith คือศรัทธาหรือว่าใช้ศัพท์ว่า confident ทีนี้ศรัทธาในอะไร confident one กรรมศรัทธา believe in law of action กรรมศรัทธาแปลว่าศรัทธาหรือความเชื่อมั่นในเรื่องการกระทำตามกฎแห่งกรรมนะกฎแห่งกรรมที่เราเรียกว่า reaction เท่ากับ action หรือ action เท่ากับ reaction ปฏิกิริยาเท่ากับแรงกริยา Number two วิปากศรัทธา believe in result of action เชื่อหรือศรัทธาในผลนะผลของการกระทำ three กัมมัสสกตาศรัทธา กัมมัสสกตาศรัทธา believe in all animals or living beings uh, have their own karma เชื่อว่าสัตว์และสิ่งมีชีวิตทั้งหลายนั้น มีกรรมเป็นของตน กรรมเป็นของตนในที่นี้ก็หมายถึงพันธุกรรม แต่ภาษาอังกฤษเรียกว่า heredity หรือว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยก็จะมีหลักก็คือเป็นไปตามพันธุกรรม หรือสารพันธุกรรมที่อยู่ในในยีนในโครโมโซมเนี่ยนะฮะ เช่น hen um, sheep crab uh, duck pig dog uh, tigers พวกนี้ก็จะมีโครโมโซมหรือสารพันธุกรรมเนี่ยลักษณะแต่ละอย่างเฉพาะของแต่ละสัตว์แต่ละสัตว์ไม่จะไม่ซ้ำกัน Number four ตถาคตโพธิสัทธาหรือตถาคตโพธิสัทธา believe in the enlightenment of Lord Buddha เพื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านะฮะ enlightenment พุทธเจ้านั้น enlightenment อะไรตรัสรู้อะไร What the Buddha enlightened ก็ได้แก่ four noble truths the Lord Buddha enlightened uh, get enlightenment noble truth uh, such as suffering cause of suffering สาเหตุแห่งทุกข์ cessation of suffering ความหมดทุกข์หรือความสิ้นทุกข์ path leading to cessation of suffering ทางที่จะนำไปสู่ความดับทุกข์นะฮะอันนี้ก็เป็นตถาคตโพธิสัทธาเรียกว่าศรัทธาในความเชื่อมั่นการตรัสรู้ของพระตถาคตนะฮะ ศรัทธา is the main principle in several doctrine นะก็บอกว่าตัวศรัทธานี้เองที่เป็นหลักสำคัญในหลักธรรมทั้งหลายนะไม่ว่าพละห้าพละห้าก็จะมีศรัทธาพละห้าเช่นศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญา หรือ หรือสมชีวิตา สมชีวิตาก็จะมีศรัทธา เช่น สมสีสมศรัทธา มีความศรัทธาเสมอกัน สมศีละก็คือมีศีลเสมอกัน สมจาคะ มีการบริจาคเสียสละเสมอกัน สมปัญญา มีปัญญาเสมอกัน นี่เขาเรียกว่าสมชีวิตตา คือหลักของคู่สร้างคู่สม หลักของสามีภรรยา หลักของของคู่รักนะฮะ โอเค number two number two ศีละศีละ moralities or good conduct นะความประพฤติที่ดีหรือศีล uh, such as uh, such as uh, five precept เนี่ยเรามาดูที่ five precept ศีลห้านั่นเองพื้นฐาน basic belief of five precept นะความเชื่อในเรื่องพื้นฐานแห่งศีลห้า no killing living thing นะไม่ฆ่าสัตว์นะไม่ลักทรัพย์ no stealing no stealing ไม่ลักทรัพย์ uh, no sexual misconduct ไม่กระทำกระทำผิดในเรื่องกามนะไม่ผิดในเรื่องเพศ number four no telling lies นะไม่พูดโกหกนะฮะ no telling no taking intoxicating ไม่ดื่มสุรายาเสพติดแอมเฟตามินยาม้า marijuana กัญชานะสิ่งเสพติด smoking cigarette เราไม่สูบนะไม่สูบบุหรี่สูบกัญชาอะไรทั้งสิ้นที่เป็น intoxicating สิ่งที่สิ่งมึนเมาสิ่งเสพติดอันเป็นสาเหตุแห่งความประมาทนะสิ่งเหล่านี้นะศีลห้าจึงเป็น five precept จึงเป็นหลักหลักศีลธรรมที่เป็นหลักปฏิบัติของทุกๆคนได้ทุกๆศาสนานะฮะ Number three สุตตะ learning learning ทีนี้การ learning ก็ learning ทำให้เกิดอะไรขึ้นนะ learning ก็ทำให้เกิด mindfulness quality นะมีคุณภาพทางสตินะ mindfulness quality อีกอันหนึ่ง emotional quality คุณภาพทางอารมณ์ หรือ intelligence quality การมีสติปัญญา เพราะฉะนั้นการศึกษาเนี่ยก็ทำให้เรามี เอ็ม คิว นะ เอ็ม คิว อี คิว อี คิว ก็คือตัวนี้ แล้วก็ ไอ คิว นะ นี่คือการศึกษาหรือว่าสุตตะ การฟังมาก การอ่านมาก reading นะ the more you read uh, the more you read เมื่อเราอ่านมาก the more you know เมื่ออ่านมากก็จะรู้มาก the more you understand อ่านหนังสือมากก็จะเข้าใจ มีความรู้มากนะ นี่คือค้นคว้าศึกษาหาความรู้จากหนังสือจาก electronics book จาก many books ต่างๆนะฮะ นี่ก็เรียกว่าสิ่งสำคัญนะ Uh, number four จาคะ liberality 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 ก็ liberality แปลว่าการเสียสละ การเอื้อเฟื้อนะ renounce นะ การสละ การให้อะไรก็ได้นะ give มีศัพท์หลายศัพท์เกี่ยวกับจาคะ เช่น generous นะ generous ก็แปลว่าเผื่อแผ่ give out แจกจ่าย give up สละหรือเลิกอารมณ์ไม่ดี give over การสละหรือเสียสละให้แก่ใครๆอย่างนี้นะ อย่างเช่นเราจาคะอะไรบ้าง เสียสละ เช่นคนนี้ This is the old man with the bright eyes ตาบอดนะ and the boys นะ hold the hands of the old man to cross the road นะจูงจูงคนตาบอดข้ามถนน นี่ก็คือการเป็นผู้เสียสละนะเสียสละเรียนรู้จักการให้ความเอื้อเฟื้อช่วยเหลือสละเวลาสละความเห็นแก่ตัวสละความรู้สึกที่ไม่ดีออกไปความเห็นแก่ตัว feel selfishness นี่ก็เรียกว่าเป็นคนที่มีน้ำใจนะเป็นน้ำมีน้ำใจเป็นคนที่มีความเอื้อเฟื้อนะเอื้อเฟื้อต่อคนชรา Number five ปัญญาจาคะปัญญาปัญญานะ wisdom นี่ปัญญาเนี่ยเป็นตัวทำให้ชีวิตสว่างไสวนะปัญญาทำให้ชีวิตสว่าง ปัญญาก็จะเกิดมาจากสุตตมปัญญาการฟังนะสุตตม wisdom from listening เราฟังมากเราฟังมากก็จะได้เกิดปัญญานะนี่เวลาฟังเราก็ต้องใช้หูฟัง จินตมปัญญา wisdom come from thinking การคิด ภาวนามยปัญญา wisdom come from the mind development นะการพัฒนาจิตทำให้เกิดปัญญาสามประการนะนี่ก็เรียกว่าเป็นตัวปัญญาที่เกิด เพราะฉะนั้นคุณธรรมทั้งห้าประการ these five virtues ศรัทธาศีลาสุตตะจาคะปัญญา we say that อารยวติ or we say we can remember in short word สะสิสุจะปะสะสิสุจะ ปะ สะสิสุจปะ สะสิสุจปะก็ย่อมาจาก สะสิสุจปะ ก็คือสะสิทธาสีศีละสุสุตตะจาจาคะปะปัญญา นี่ก็เป็นหลักที่เรียกว่า หลักความเจริญอันประเสริฐของชีวิตมนุษย์ มนุษย์คนใดจะประเสริฐโดยแท้จริงก็มาจากหลักนี้ทั้งหมด อันนี้เป็นหลักที่ The Lord Buddha also said this about อารยวัตถิ in อังคุตตรนิกายปัญจกนิบาต World Books twelve two นะ page ninety-one to ninety-two นะหน้า เก้าสิบเอ็ดถึงเก้าสิบสอง and topic uh, sixty-three to sixty-four หัวข้อที่ หกสิบสามถึงหกสิบสี่ นี้ก็เป็นอยู่ในเป็นเป็นคำสอนที่อยู่ในพระไตรปิฎกนะฮะ อังคุตตรนิกายปัญจกนิบาตนะ ก็เรียกว่าเป็นหลักแห่งความเจริญของชีวิตทุกคนนะใครมี ศรัทธาในคำสอน ในความเชื่อนะ ในศรัทธาในตถาคตศรัทธาในกรรมศรัทธาในผลกรรมนี่ก็ ศรัทธาว่า สัตว์โลกทั้งหลายเป็นไปตามกรรมนะเราไม่มี ความศรัทธาไปอย่างอื่นไม่มีศรัทธาในเรื่อง สิ่งใดภายนอกนะความเชื่อภายนอกเชื่อว่าตัวเองเท่านั้นที่เป็นผู้กระทำนะและได้รับผลการกระทำ แต่ละคนก็จะมีกรรมที่เรียกว่า heredity ก็คือมีพันธุกรรมพันกรรมพันธุเรียกกรรมพันธุภาษาอังกฤษใช้คำว่า heredity คือมีพันธุกรรมมีสารพันธุกรรมประจำ ประจำสิ่งมีชีวิตนั้นๆนะนี่ก็เรียกว่า เป็น หลัก กรรมสกรรมัสกตาสทากัมมัสกตาก็ believe in all animals and living being have their own karma กัมมังสเตวิภัสสติเนี่ยสัตว์โลกสัตว์โลกคือมนุษย์และสัตว์เนี่ยเป็นไปตามกรรมกรรมคือกรรมการกระทำ ที่เรียกว่า heredity คือสารพันธุกรรมสารพันธุกรรมของมนุษย์ก็จะเป็นมนุษย์สารพันธุกรรมของสัตว์ เป็นไก่ก็จะเป็นไก่เกิดมากี่ภพกี่ชาติก็จะเป็นไก่นี่นะ นี่ก็ จบนะโอเค thank you very much for uh, watching thank thank you very much for listening. Okay, bye bye all students.